ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมาจากเพจจำหน่ายเลื่อยยนต์และอุปกรณ์การเกษตรนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ผมมีเลื่อยยนต์มารีวิวให้ได้ดูกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับตัวนี้จะเป็น รุ่น ZB-5200E นะครับเป็นรุ่นเป็นของยี่ห้อมิตซูควายเหล็กตัวนี้ ตัวเครื่องจะเป็นสีดำล้วนนะครับผลิตจากวัสดุชั้นดีนะครับ ตัวลานสตาร์ทก็จะเป็นลานสตาร์ทดึงเบานะสตาร์ทติดง่าย เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์2จังหวะนะครับก็จะใช้เป็นน้ำมันเบนซิน95หรือว่า91ผสม 2T นะครับ เรามาดูส่วนของตัวสเตอร์นะครับสเตอร์ตัวนี้จะเป็นสเตอร์แบบเฟืองนะครับ สำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับสามารถรองรับบาร์ยาวได้สูงสุด25นิ้วนะครับ ก็สามารถใช้กับไม้ใหญ่หรือว่างานหนักๆได้สบายนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของอุปกรณ์ของแถมนะครับ อุปกรณ์ของแถมที่มีไปให้ก็จะมีเป็นโซ่พร้อมบาร์ 11.5 นิ้ว 1 ชุดนะครับ แล้วก็ถุงมือจะเป็นถุงมือผ้าและถุงใส่เครื่องมือนะครับ เครื่องมือที่แถมมาให้ก็จะมีเป็นบล็อกหัวเทียน 1 ชิ้นตะไบนะครับ ไขควงปากแบน หกเหลี่ยม2ขนาดนะครับ และอีก1ชิ้นก็จะเป็นกระปุกตวงน้ำมันนะครับ ทั้งหมด1ชุดตัวเครื่องพร้อมอุปกรณ์ของแถมนะครับราคา 2,990 นะครับฟรีค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทางย้ำนะครับ 2,990 นะครับฟรีค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทางสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ทางด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ